สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์ ตะเนนตะเนนตะเนนเห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันไหมเอ่ย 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 กับหัวนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็น กบทองคำ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกันค่ะว่าทองคำแค่ไหน ก็สอนวิธีการปอกทุเรียนไปในตัวนะคะ หลังจากที่เรา ไม่ได้ รีวิวกันมานานแล้วในเรื่องของการปอกทุเรียน วันนี้เรามาชมกันค่ะ หอมยั่วใจมากเลย อันดับแรกนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมวิธีง่ายๆก็คือ จิ้มตูดค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้ม จิ้มเราบิดค่ะ จิ้มเราบิด จิ้มเราบิดนะคะ นี่ค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ จิ้มเข้าไป อืม จิ้มเข้าไป แล้วก็ กรีดตาม ตามร่องอะค่ะ เห็นไหมคะ มา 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 หอมยั่วใจมาก เดี๋ยวมันจะ นาทีจะเกิน เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปกรีดนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ เปิดโชว์เนื้อค่ะ สักครู่นะคะ